โอ้โห ดูดิ ไฟโฟกัสสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ และนี่จับใบหน้า อันนี้จับวัตถุ โอ้ จับใบหน้า จับวัตถุ สวัสดีนุช เราคือ EMEET PIXY เราตามเธอได้ด้วยนะ เราจะ tracking เธอ นี่คือกล้องไลฟ์สด 4K ของ EMEET PIXY และตัวนี้เป็นสุดยอดของกล้อง เพราะมันสามารถที่จะ tracking หมุนได้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมีกล้องอยู่ให้ด้วยกันนะครับ 2 ตัว ตัวหนึ่งเป็น 4K อีกตัวหนึ่งเป็น AI จับภาพโฟกัสนะครับ อันที่2นะครับ ด้านบนตรงนี้มีในส่วนของไมค์นะครับมาให้นะครับถึง 3 ช่องนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นช่องเสียบสำหรับการเสียบสาย Type C เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะ หรือในส่วนของโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ เจ้าตัวนี้สามารถที่จะหมุนได้นะครับ เป็น gimbal นะครับ หมุนขึ้นบนนะครับ หรือหมุนแบบรอบตัวแบบนี้ก็ได้นะครับ มันจะ track ได้นะครับนะ โอ้โห ถือว่าสุดๆเลย ขนาดเล็กนะครับ สามารถที่จะติดตั้งได้ ในส่วนของในกล่องเซ็ตเนี่ยเขาจะมีตัวนี้มาให้นะครับผม เป็นตัวติดตั้งกับในส่วนของคอมพิวเตอร์ หรือใครอยากได้เซ็ตเอาไว้ตั้งนะครับ ก็นี่ชุดของขาตั้งนะครับ แบบนี้ได้เลย ปรับระดับได้นะครับนะ ถือว่าดีมากๆเลย เพราะด้านล่างเนี่ยมีน็อตเชื่อมต่อได้นะฮะ แล้วก็มีในส่วนของตัวสายนะครับ นี่เป็นสายของ Type C และนี่เป็นสายของ USB นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น Type C to C ก็ได้นะ มันเปิดมาเป็น C to C หรือเชื่อมต่อของ USB แบบนี้ได้เลย โอ้อย่างแจมเรามาดูภาพกันนะครับผม โอ้โห ดูดิ ไฟโฟกัสสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ และนี่จับใบหน้า อันนี้จับวัตถุ โอ้ จับใบหน้า จับวัตถุอย่างไวนะครับ และตัวนี้มัน move ได้ด้วยนะ นี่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 คือความสำเร็จของพี่แกคือมันสามารถที่จะ move ได้ เคลื่อนย้ายตามเราได้ตะดึบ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 ไหนไหนลองนั่งดูซิ แล้วถ้าอยากจะหยุดแกนะครับ ก็แค่ชูนิ้วไปแบบนี้นะครับ นี่กางมือออกไป สัญญาณของแกนะครับ มันจะโชว์สีเขียวนะครับโอ้รายละเอียดเห็นหมดเลย รีวิวสินค้านี่ชอบแน่นอนนะฮะ โอ้ และนี่คือสุดยอดของกล้องเว็บแคมนะครับ 4K นะครับ ใครที่กำลังมองหากล้องไลฟ์สดสตรีมมิ่งขายของหรือเล่นเกม หรือไว้ใช้ทำงาน ตัวนี้เป็นตัวจบนะครับ EMEET PIXY อ่ะตะกร้าสีเหลืองตรงนี้นะครับ ได้ราคาพิเศษกดได้เลย สุดๆ